ครับ สวัสดีครับ พบกับพี่โนบิตะนะครับ ในวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน พศ 2566 นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่โนบิตะนะครับ จะพาลูกค้านะครับ ไปชมรถ 2 ประตูรุ่นยกสูงที่ได้รับความนิยมนะครับ กระแสตอบรับดีขายดีนะครับ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นรุ่นยกสูง Hi-Lander นั่นเองนะครับ ชื่อเดิมของเขาก็คือเกรด LTA นะครับ แต่ปัจจุบันนี้เป็นเกรดอะไรนะครับ พี่โนบิตะก็จะพา ลูกค้าไปดูเลยนะครับว่าตัวรถมันมีอะไรน่าสนใจยังไงบ้าง เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยประกอบการตัดสินใจซื้อรถได้อย่างถูกต้อง นะครับ ก็ลูกค้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ซื้อ Super Thanks แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพี่โนบิตะในการทำคลิปครั้งหน้าด้วยนะครับ วันนี้พี่โนบิตะก็มาที่งาน Unlock Your Potential Day ที่จัดโดยอีซูซุตังปักอุบลสำนักงานใหญ่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมรถกันได้เลยครับ ครับก็จะเป็นรุ่นนี้เลยครับที่พี่โนบิตะจะนำเสนอรีวิวให้กับลูกค้าเพื่อประกอบการตัดสินใจซื้อ ก็จะเป็นเจ้าตัว Isuzu D-Max ปี 2024 Spacecab Hi-Lander 2 ประตู 1.9 เกรด L เกียร์ธรรมดานะครับ ซึ่งชื่อเดิมของเขาก็คือเกรด LDA นะครับ ในปัจจุบันนี้จะต้องเรียก L แล้วนะครับ ถ้าเป็นสีขาวเดิมนะครับอยู่ที่ 758,000 บาท แต่ถ้าลูกค้าเลือกสี Lucite ลูกค้าจะต้องบวกเงินเพิ่มไปอีก 7,000 บาทนะครับ ก็จะเป็น 765,000 บาท ดังนั้นสี Lucite มีให้เลือกอยู่ 3 สีนะครับ ได้แก่เทา Ila Grey Opaque เงิน Bohemian Metallic และดำ Bavarian Mica นะครับ 3 สีที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ราคาจะเพิ่มเป็น 7,000 นะครับ บวกค่าสีก็จะเป็น 765,000 บาท เอาล่ะ ถ้าไม่อยากเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันเลยครับ ด้านบนหลังคานะครับ ก็จะเป็นเสาอากาศทรงสั้น หรือเสาอากาศแบบมาตรฐาน ตัวท็อปเกรด M เป็นแบบไหน รุ่นน้องเสาอากาศก็เป็นแบบนั้นนะครับ ถัดมาแผ่น Eco Sticker ก็บ่งบอกถึงข้อมูลสำคัญต่างๆ ไว้ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเครื่องยนต์ระบบส่งกำลังนะครับ และก็อุปกรณ์ต่างๆ อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 15.2 กิโลเมตรต่อลิตรโดยเฉลี่ยครับ ถือได้ว่าประหยัดที่สุด ถัดมานะครับ ตัวกระจกบังลมหน้านะครับ จะเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัย ช่วยเก็บเสียงรบกวนไม่เข้าไปในห้องโดยสาร ลดโอกาสเศษกระจกแตกนะครับ ถัดมาตัวที่ปัดน้ำฝนก็เป็นแบบหน่วงเวลาแบบปรับได้นะครับ ลูกค้าสามารถยกตัวใบปัดเพื่อทำความสะอาดกระจกบังลมหน้าได้นะครับ สำหรับรูฉีดน้ำล้างกระจกจะถูกซ่อนไว้อยู่ใต้ฝากระโปรงหน้านะครับ ถัดมาเส้นสายบริเวณฝากระโปรงหน้า ก็ออกแบบ ภายใต้ความแข็งแกร่งทรงพลังนะครับ พร้อมกับเส้นสายบริเวณตรงกลางฝากระโปรง เพื่อให้สอดรับกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ด้วยครับ ถัดมาตัวชุดโคมไฟหน้านะครับ ก็จะเป็นไฟหน้า Isuzu Vision Bi-Beam LED Lane Projector นะครับ เป็นโคมลูกแก้วแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับระบบไฟหน้า Follow Me Home พร้อมกับ Built-in Multi Functional Daylight ไฟสำหรับขับขี่ในเวลากลางวัน และทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ในยามกลางคืน พร้อมทำหน้าที่เป็นไฟเลี้ยวในตัวนะครับ วิดีโออยู่มุมขวาบนนะครับ ลูกค้าสามารถดูได้เลย ตัวไฟหน้าสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ 4 ระดับนะครับ ต่อมานะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ในรุ่นเกรด L นะครับ จะเป็นหลอดฮาโลเจน แสงสีเหลืองส้มนะครับ แล้วก็ตัวช่องไฟตัดหมอกออกแบบตามหลัก Air Curtain ช่วยลดแรงต้านอากาศ ลดแรงเสียดทานนะครับ ก็คือลมจะถูกส่งไปยังซุ้มล้อด้านหน้า เพื่อช่วยลดความร้อนของตัวจานเบรกป้องกันไม่ให้จานเบรกไหม้ครับ ถัดมาตัวกันชนหน้าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นชุดสเกิร์ตในตัวนะครับ ถัดมานะครับกระจังหน้านะครับ ตัวกระจังหน้าจะมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ 3D Dimension นะครับ สี Silky Silver ตัดด้วยสี Dark Grey พร้อมด้วยโลโก้อิซูซุชุบโครเมียมเพิ่มความลงตัวและหรูหราในคราวเดียวกัน แล้วก็ตัวช่องรับอากาศด้านล่างออกแบบให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อช่วยในเรื่องการระบายความร้อนของตัวหม้อน้ำและอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยครับ ถัดมาตัวเครื่องยนต์นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ Double Overhead Camshaft 4 สูบแถวเรียงระบายความร้อนด้วยน้ำ 16 วาล์ว Common Rail Direct Injection นะครับ พร้อม VGS Turbo และ Intercooler ความจุกระบอกสูบนะครับ อยู่ที่ 1,898 ซีซีหรือ 1.9 ลิตร ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 110 กิโลวัตต์ หรือ 150 แรงม้าที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาที และบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรที่ 3,600 รอบต่อนาทีนะครับ ส่งถ่ายกำลังผ่าน transmission ที่เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด พร้อมโหมดบวกลบนะครับ ลูกค้าเลือกได้ 2 เกียร์ ถ้าเกียร์ออโต้นะครับ ลูกค้าก็ต้องรอรถหน่อย เพราะว่ายังไม่มีจำหน่ายนะครับตอนนี้ วันนี้ชมเกียร์ธรรมดาก่อน ตัวเครื่องยนต์นะครับ มีการรับประกัน 3 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ลูกค้าสามารถนำรถตรวจสภาพทุกๆ 6 เดือน เพื่อประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับ ยังมีการปรับปรุงในเรื่องของชิ้นส่วน เพื่อรองรับมาตรฐานไอเสียระดับ 5 นะครับ หรือยูโร 5 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ถัดมานะครับ ระบบการสั่นสะเทือนด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบอิสระปีกนก 2 ชั้น พร้อมคอยสปริงและโช้คอัพแก๊สแบบ double wishbone นะครับ มาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับ แล้วก็ตัวคอยสปริงก็จะเสริมความนุ่มนวลขณะขับขี่นะครับ ก็รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดอยู่ที่ 6.1 เมตรนะครับทำให้เราเลี้ยวรถได้อย่างมั่นใจขึ้นนะครับ ถัดมาตัวแชสซีนะครับ ก็ผลิตขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้าเหนียวพิเศษ พร้อมเพิ่มคานตัดขวาง cross member ที่ช่วยลดอาการโยนตัวของตัวรถ ลดอาการบิดตัวด้วย cross section นะครับ ให้ความแข็งแกร่งกว่าเดิมสูงถึง 23% ถัดมานะครับ ยางติดรถก็จะเป็นยางแบบเรเดียลนะครับ เป็นยาง Bridgestone นะครับ Dueler High Terrain นะครับ HT เนาะ แล้วก็ถ้าหากลูกค้าวัดความสูงของยางได้นะครับ เราจะวัดได้ที่ 255 มิลลิเมตรนะครับ ซีรีส์ยาง 60 ขนาดความกว้างของหน้ายางหรือแก้มยางเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ 17 เบอร์ยางที่ติดรถมาก็ 255/657 นะครับ มาพร้อมกับล้ออลูมิเนียมอลลอยดีไซน์แบบ aero screw นะครับ เป็นใบพัดให้ความแข็งแกร่งอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็บริเวณโลโก้อีซูซุตัวนี้นะครับ จะเป็นสีโครเมียม ถ้าเป็นตัวก่อนหน้าจะเป็นวงกลมสีแดงนะครับ ถัดมานะครับ ระบบเบรกด้านหน้าก็เป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อน พร้อมด้วยคาลิเปอร์แบบลูกสูบคู่ พ่วงด้วย ABS EBD นะครับ แล้วก็ BA BA หรือ Brake Assist จะช่วยย่นระยะเวลาในการหยุดรถให้สั้นลงนะครับ ถัดมาบังโคลนหน้าหลังมีมาให้พร้อมนะครับ ลูกค้าบันไดข้างติดตั้งมาให้จากโรงงานให้พร้อมนะครับ
มากค่ะอีกหนึ่งชื่อได้ไหมไม่รู้แต่ว่าวันนี้ค่ะที่
ลูกค้าสามารถใช้ขึ้นรถ ลงรถเพิ่มความสะดวกสบายนะครับ เป็นแบบชิ้นเดียวสีดำตัดขอบสีเงินนะครับ
อุบลนะคะสำนักงานใหญ่ของเรามีโปรดีๆมาฝากน้ำตาให้นะคะ ไปเอาอยู่นะกับรถ
ถัดมาโลโก้ Highlander ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็น
กระบะแห่งโลกอนาคตนะคะมาได้เลยที่งานของเราค่ะนะมีแคมเปญดีๆสุดพิเศษมารอ standby พร้อมส่งแล้ววันนี้สำหรับคุณลูกค้า
พิมพ์นูนแบบนี้นะครับ ชุบโครเมียมเพิ่มความหรูหรามานะครับ แล้วก็ถัดมาตัวกระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถ สี two-tone นะครับ
10 ท่านแรกค่ะที่จองรถกับเราภายในงาน 10 ท่านเลย
ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถด้าน ล่างเป็นสีดำนะครับพร้อมไฟเลี้ยว LED ในตัวสามารถพับได้นะครับเนี่ยครับ
คุ้มถึง 3 ต่อนะคะกับคุ้มแรกส่วนลดเป็นคนอุบลราชธานีอุบลบ้านเฮาจัดหนักจัดเต็มจัดแต่ละเทือนี่ปังแน่นอน
ถัดมานะครับ มือเปิดประตูก็เป็นวัสดุชุบโครเมียมนะครับ จับกระชับมือนะครับ
เอาส่วนลดไปเลย 2,000บาทแค่นั้นไม่พอค่ะคุณผู้ชมคะนะคะกับงานของเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าแถมให้อีกด้วย 10 ท่านแรกค่ะที่จองรถกับเราภายในเราค่ะจากทางค่ายอีซูซุนะคะโดยอีซูซุสร้าง
แล้วก็มีรูกุญแจให้นะครับสำหรับนำกุญแจรีโมทมาบิดล็อกปลดล็อกได้ กรณีที่กุญแจรีโมทแบตเตอรี่หมดหรือไฟอ่อนแต่รุ่นนี้นะครับจะยังไม่มีสัญญาณการขโมยให้นะครับ ถัดมานะครับไฟเบรกตัวที่ 3 ก็จะเป็นแบบ LED นะครับ
อุบล
ก็จะอยู่บนหลังคาเพื่อให้
สำนักงานใหญ่ของเราเนี่ยวันนี้มาครบเลยนะ
รถคันที่สวนทางมาใกล้เราเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ
รถกระบะ standard รถกระบะยกสูง
โดยจะติดทุกครั้งเมื่อลูกค้าเหยียบเบรกนะครับ เสริมความปลอดภัยนะครับ
วันนี้ภายในงานค่ะก็มีทั้งในกลุ่มของรถกระบะยกสูงวันนี้คุณผู้ชม
ถัดมานะครับตัว ชุดไฟท้ายนะครับก็เป็นไฟท้ายแบบ Triple Armor LED นะครับ
ออกรถภายในงานกับเรา เริ่มต้นที่
เป็นไฟหรี่เรียงลงมา 3 ชั้นนะครับ
0 บาทค่ะ
ตอนนี้จะเป็น ไฟหรี่กับไฟเบรก แต่ถ้าลูกค้าเหยียบเบรกนะครับ ไฟดวงนี้จะติดจ้าเลย
แค่นั้นยังไม่พอนะคะดอกเบี้ยภายในงานค่ะ
นะครับตัวนี้จะเป็นไฟหรี่เรียงลงมานะ
1.99% เท่านั้นนะคะดังนั้นใครที่บอกว่าเล็งเอาไว้แหละกับรถกระบะสายกระบะนะคะจากค่ายอีซูซุนะคะวันนี้เลือกซื้อได้เลย
1 2 3 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับไฟเลี้ยวก็เป็นไฟเลี้ยวหลอดสีส้มแสงสีเหลืองอำพันไฟถอยหลังมีให้นะครับ ไฟตัดหมอกหน้านะครับ
จะเป็น
ไฟเลี้ยวหลังแล้วก็
อีซูซุในรุ่น
ไฟถอยหลังจะเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับ
จะเป็น All New Isuzu ในรุ่น
ยังไม่ใช่ Full LED ครับ
cab 4 หรือว่าจะเป็นเนี่ยลดเต็มเพดานค่ะถึง 100,000 บาทกันเลยนะหรือบางรุ่นนะคะมีของแถมเนี่ยจัดหนักจัดเต็มให้นะคะใครที่บอกว่ามองหาแบบยกกระดีๆนะคะแวะเวียนเยี่ยมชมมาหาเราได้เลยนะคะแล้วก็ได้มาเปิดตัวแล้วนะกับรุ่นใหม่ค่ะ All New Isuzu
ถัดมานะครับตัวกันชนท้ายก็จะเป็นแบบ Integrated สีเดียวกับตัวรถ ก้าวขึ้นแบบ 2 สเต็ปนะครับสะดวกสบายในการใช้งาน ถัดมานะครับ ตัวมือเปิดฝากระบะท้ายนะครับก็เป็นวัสดุชุบโครเมียมนะครับ เนี่ย จับกระชับมือนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Built-in Safety Camera นะครับ
D-Max V4 วันนี้บอกได้เลยว่าสะกดทุกสายตาใครเห็นใครต้องร้อง
กล้องมองภาพขณะถอยจอดด้านหลังแบบ Built-in นะครับพร้อมกับเส้นกระยะแบบ lane guide นะครับ
ว้าว
เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการจอดรถ
เพราะว่าเขามาพร้อมกับความโดดเด่น
ถัดมานะครับโลโก้ Isuzu D-Max ชุบโครเมียมเพื่อเพิ่มความหรูหราให้พร้อมนะครับ
แฝงไปด้วยความเร่าร้อนเซ็กซี่มีเสน่ห์ในทุกๆมิติ 99% และเพียงแค่หลักหมื่นวางดาวน้องคันนี้ได้แล้วดาวเริ่มต้นค่ะ
เนี่ยครับด้านหลังของกันชนท้ายนะเผื่อลูกค้ายังไม่เห็นนะครับ ถัดมายางอะไหล่ติดรถนะครับ ก็เป็นเบอร์ 255/657 นะครับล้อกระทะเหล็กสีดำนะ
20,000 นิดๆเท่านั้นนะคะเรียกได้ว่าเป็นแคมเปญสุด
แล้วก็ถัดมานะครับระบบการสั่นสะเทือนด้านหลังนะครับก็จะเป็น
ดาวใจเลยนะสำหรับท่านใดที่มองหายนตรกรรมที่จะมาตอบโจทย์ในทุกๆเส้นทางเหนือลิมิตพิชิตโลก Unlock
แหนบซ้อนนะครับ3 แผ่นพร้อมโช้คอัพแก๊สนะครับก็จะ เสริมความนุ่มนวลในการบรรทุกนะ ครับ
Potential Day นะคะวันนี้ภายในงานของเราตอบโจทย์อย่างแน่นอนค่ะกับอีกครั้งที่พร้อมใช้นะสำหรับกลุ่มพ่อบ้าน
การผลิตแหนบก็เป็นแหนบยาวพิเศษ long span นะครับ ด้วยเทคโนโลยี WSSP นั่นเองนะครับ
นี้เป็นโอกาสสุดพิเศษจริงๆนะคะเอาล่ะนะคะมาดูกันค่ะรุ่นแรก
มาครับตอนที่ 2 แล้วนะลูกค้า พี่โนบิตะจะพาลูกค้าเข้าไปชมภายในรถกันครับ
นะคะที่เป็นพระเอกของงานของเรานะคะก็จะเป็น
มา
New Isuzu V-Cross
ตัวบานประตูแคปนะครับ
ค่ะแชมเปี้ยนโชว์
มันก็สามารถเปิดออกได้กว้างสุด 90 องศาเลยนะ
รุ่น 4x4 นั่นเองนะคะเคลื่อนนะคะกับ
เวลาที่ลูกค้าจะ
4 wheel นะคะหรือใครนะคะที่มองหานะคะในส่วนของตัวกระชับนะคะที่จะตอบโจทย์ในทุกๆเส้นทางเนี่ยเรื่องนี้เอาอยู่ค่ะเขามาพร้อมกับเชสซีนะคะที่เป็น
ขนสิ่งของต่างๆนะครับ หรือจะเข้าไปโดยสารนะครับก็ เข้าออกสบายนะครับแล้วก็มีตัวนี้ให้นะครับกระจกหูช้างให้ลูกค้าพร้อมเลยนะ เนี่ย
limited เฉพาะรุ่นของเขานะคะกับนามิบูอเรมิกา
นะครับ แล้วก็เข็มขัดนิรภัยคู่หน้านะครับ ก็จะเป็นแบบ ELR ยึด3จุดพร้อมระบบดึงหลังกลับและผ่อนแรงดึงอัตโนมัตินะครับลูกค้าสามารถปรับระดับความสูงต่ำของมันได้นะครับนะครับ
โอ้โห ดูสวยสะกดในทุกๆสายตาสวยสดจาก 360 องศากันเลยทีเดียวค่ะออกแบบมาใหม่หมดยกคันนะคะวันนี้ปลดล็อกทุกความท้าทาย
ปรับได้ครับ นอกจากนี้ก็มีระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารคู่หน้าให้พร้อมด้วยนะครับ
กับความ
แล้วก็
ใหม่ล่าสุดค่ะ
นี่ครับมือเปิดประตูแคปนะครับออกแบบให้ลูกค้าเปิดได้จาก
New Isuzu V-Cross 4x4 Premium Sport Off-Road ค่ะที่มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ล้ำสมัยไปอีกขั้นนะคะเพิ่มประสบการณ์การขับเคลื่อนที่เหนือกว่ารุ่นนี้อย่างที่บอกขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะหรือท่านใดอยากที่จะปรับเปลี่ยนค่ะสามารถเลือกโหมด 4x2 ได้นะวันนี้ตอบโจทย์ในทุกๆเส้นทางออฟโรดนะคะอย่าลืม
ภายในรถ นอกรถเพิ่มความสะดวกสบายนะครับแล้วก็ล็อก 2 ชั้นนะครับแข็งแรงแน่นหนานะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับมือปิดประตูแคป นะกรณีลูกค้ามานั่งหลังนะครับ ปิดได้สบายเลยนะครับ ที่ใส่ขวดน้ำ 2 ขวดมีให้พร้อมนะครับ แล้วก็ พรมรองพื้นเป็นวัสดุสีดำนะครับมีให้พร้อมนะ
วันนี้จะเป็น All New Country จะหลีกเลี่ยงเอื้ออำนวยบริเวณนอกเมืองรวมไปถึงเส้นทาง National เส้นทางเชิงธรรมชาติที่คนทั่วไปเข้าไม่ถึงคุณภาคันนี้คุณตะลุยได้อย่างแน่นอนมีการออกแบบช่วงล่างค่ะให้มีการยกสูงถึง
ตัวนี้จะเป็นกล่องเก็บชุดเครื่องมือนะครับ จะอยู่ด้านหลังเบาะผู้ขับขี่เนาะ ตัวนี้จะเป็นกระเป๋า เครื่องมือนะครับกระเป๋าเครื่องมือแล้วก็ ตัวแม่แรงถอดยางอะไหล่อยู่นี่นะครับ
80 เซนติเมตรนะคะดังนั้นสามารถขับขี่ค่ะในฟังก์ชันสะเทินน้ำสะเทินบกได้
ถ้ารถเดิมๆจากโรงงานนะครับ จะไม่มีเบาะแคปให้ลูกค้านะ แต่ลูกค้ารับรถนะครับลูกค้าจะได้เบาะแคปไปอยู่แล้ว
และสุดท้ายคุณผู้ชมอยากที่จะไปตั้งแคมป์นะกับคนที่แสนเอารู้ใจอยากได้ feel แบบใกล้ชิดธรรมชาติตั้งแคมป์ริมลำธารเลยไหมล่ะเออ
นะ แล้วก็มีพนักพิงให้นะครับ เนี่ยเป็นบุนุ่มให้ครับลูกค้า ถัดมาเนี่ยนะครับ ลูกค้าช่องเก็บของด้านหลังมีให้พร้อมนะครับแต่
โดยที่คุณไม่ต้องกังวลใจเลยนะว่าเครื่องยนต์จะเป็นอันตรายเพราะว่าด้านของเขาค่ะมีระบบ
ไม่มีแอร์กับ USB ให้นะครับ ถ้าจะติดตั้งลูกค้าก็ต้องไป
safety ในส่วนของตัวแผง
สอบถาม ร้านที่เขารับทำเนาะ
นะคะอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเครื่องยนต์และเครื่องยนต์
ถ้าลูกค้าจะติดตั้งนะครับ แล้วก็ด้านหลังเบาะคู่หน้านะครับ
อยู่ประมาณถึง 3,000 ซีซีดังนั้นโลดแล่นไปได้ในทุกๆเส้นทาง
มีกระเป๋าสอดเอกสารใส่หนังสือนะครับ
จะเป็นทางลาดชันขึ้นเขาลงห้วยหรือว่านะคะจะเป็นพื้นที่ต่างๆต้องใช้นะคะความระวังการได้สูงเนี่ยยนตรกรรมคันนี้
สมุดต่างๆได้นี่ด้านหลังเบาะผู้ขับขี่นะ เนี่ยครับแล้วก็ด้านหลังเบาะผู้โดยสารมีให้พร้อมนะ แล้วก็ยังมีตัวนี้ด้วยครับลูกค้า
ได้เลยว่าเอาอยู ลำโพง
ตะขอห้อยสัมภาระให้พร้อมนะครับ
190 แรงม้าคุณผู้ชมคะมาพร้อมกับในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานนะคะที่ตอบโจทย์ของการขับขี่ค่ะให้คุณได้ทุกเรื่องแรงกันได้ในทุกๆเส้นทางอยากขับเคลื่อนสองล้อจัดไปค่ะอยากขับเคลื่อนสี่ล้อจัดให้กับ Turbo คันนี้ new Isuzu V-Cross นั่นเองค่ะ
แล้วก็ ตัว ผ้าบุหลังคานะครับจะเป็นสีครีมนะครับ แต่ถ้าเป็นเกรด Z นะครับเท่าที่พี่โนบิตะดูใน เว็บไซต์ของตีเพชรมาเนี่ยเขาจะเป็นโทนดำนะครับ และก็ตอนนี้นะครับลำโพงเสียงแหลมไลท์ surround sound มีให้พร้อมนะครับ ไฟส่องสว่างมีให้พร้อมนะครับลูกค้าเนี่ยโอเค แล้วก็พื้นที่ระหว่าง headroom นะครับกับ legroom ถือว่ากว้างสบายอยู่แล้วนะครับไม่ต้องอึดอัดจนเกินไป
ในทุกๆเส้นทางจากรูปร่างโฉมลักษณ์ของเขาคงจะเห็นความพรีเมียมดีไซน์สปอร์ตค่ะที่แฝงไว้ด้วยความเร้าใจนะคะด้วยเฉดสีนะคะที่เป็นเฉดสีลิขสิทธิ์เฉพาะรุ่นของเขาเลยและรุ่นนี้คุณจะได้สัมผัสกับล้อ
นะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยนะครับเบาะนั่งคู่หน้านะครับก็เป็น เบาะผ้านะครับ เนี่ยเล่นลวดลายตาม การออกแบบมิอุระดีไซน์ให้นะครับ
แม็กเซ็ตใหม่นะคะที่เป็นตัว limited edition เลยนะส่งให้นะคะสำหรับรุ่นนี้เขา
เนี่ย โอบกระชับนะครับเดินด้วยด้ายเทาดำนะครับ หมอนรองศีรษะมีให้พร้อมนะครับ
ที่ รักชอบความโดดเด่นที่แตกต่างเลือกกันได้นะคะกับนะคะตัวล้อในรูปแบบของระบบไฟฟ้าแม่นยำกันอีกด้วยค่ะใหม่นะคะกับระบบนะคะที่จะมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ให้คุณปรับเปลี่ยนจากโหมดสองล้อเป็นสี่ล้อได้ง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสค่ะ
เบาะนั่งคู่หน้านะครับเป็นแบบปรับเลื่อนเอนนะครับ สำหรับตัวบานประตูเนี่ยนะครับลูกค้าก็ออกแบบให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะ ช่วยเก็บเสียงรบกวนจากภายนอกได้ดีก็จะช่วยลดเสียงรบกวน นะครับเวลาที่ลูกค้าขับขี่รถได้นะครับ และก็ บริเวณ
ใหม่นะคะด้วยระบบแสดงผลนะคะองศามุมปีนนะคะมุมองศาลาดเอียงค่ะและทิศทางการเลี้ยวของล้อที่บริเวณหน้าจอนะคะและในส่วนของนะคะระบบ Turbo Command ค่ะวันนี้นะคะมีสวิตช์เปิดปิดนะคะให้คุณได้สลับโหมดการใช้งานให้เหมาะกับการทำงานกับการขับเคลื่อนนะคะในกิจกรรมคันนี้ในทุกๆเส้นทางด้วยมีระบบนะคะอิเล็กทรอนิกส์ค่ะวิเคราะห์นะตรงนี้สำคัญมากๆเลยช่วยลดเปลืองไฟค่ะด้วยระบบไฟฟ้านะคะให้เครื่องยนต์ส่งกำลังไปยังล้อและสายระดับเข้าค่ะเพิ่มสมรรถนะนะคะในเรื่องของการขับขี่กันอีกด้วยนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าตอบโจทย์นะคะในทุกๆเส้นทางอีกทั้งยังตอบโจทย์นะคะในเรื่องของความภัยดูแลแบบ
คิ้วนะครับก็จะเป็น สีเงินนะครับตัดกับมือเปิดประตูสีเงินอย่างนี้เลยนะครับ ก็สืบทอด ความหล่อเหลามาจากปี 2023 แล้วนะครับ และก็ ที่พักแขน soft pad มีให้พร้อมนะครับลูกค้า ก็ถัดมานะครับ สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้ามีให้พร้อมนะครับ กระจกไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่นะครับก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอัตโนมัติพร้อมกับระบบป้องกันกระจกหนีบให้พร้อมสรรพเลยนะครับ และก็ต่อมานะครับที่ใส่ขวดน้ำดื่มขนาดใหญ่ 1.5 ลิตรนะครับและช่องสอดเอกสารมีให้ลูกค้านะครับและก็ลำโพงคู่หน้านะครับขนาดใหญ่ 6 นิ้วคูณ 9 นิ้วหนักแน่นในทุกรายละเอียดเสียงครับ ถัดมานะครับที่หน้าช่องแอร์คู่หน้านะครับก็มีที่วางแก้วน้ำให้พร้อมนะครับ
360 องศาเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโหมดสัญญาณเตือนการชนด้านหน้าโหมดการชนด้านหลังนะคะแล้วก็ใหม่ด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่
เนี่ยเป็น 2 ชั้นเนาะลูกค้า แล้วก็ถัดมานะครับสวิตช์ปรับระดับไฟหน้ามี guideline บอกให้ครับว่าลูกค้าจะปรับเลเวลไหนนะครับ
นะคะเป็นในรูปแบบ 3D Imaging Servo Camera ค่ะที่มีมุมมองกว้างไกลขึ้นและให้ความแม่นยำมากกว่าเดิมพร้อมเรดาร์ถึง 2 จุดและเซ็นเซอร์
เวลาที่บรรทุกเนี่ยนะเลือกเอานะครับ แล้วก็ถัดมานะครับกล่องเก็บเหรียญเก็บบัตรกุญแจมีให้พร้อมครับ ด้านล่างเป็นที่เปิดฝากระโปรงนะครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมันมีให้พร้อม
8 จุดรอบคันแบบนี้ไม่ว่าจะถอยกลับในพื้นที่แคบ
น้ำมันนะครับเติมได้สูงสุด V20 นะครับลูกค้า ถัดมาล่างสุดนะครับ ก็เป็นแป้นคลัตช์แป้นเบรกคันเร่งครับ
หรือนะคะจะขับเคลื่อนในสภาวะ on the
ถัดมานะครับ ตัวคอนโซลหน้านะครับ จะเป็นวัสดุ ABS นะครับ ลูกค้าก็ไปซื้อติดตุ๊กแกได้ตามร้านขาย
เกิดอุบัติเหตุ
อุปกรณ์ทั่วไปนะครับ พวกเครื่องเขียนอย่างเงี้ยบอกเขาว่าซื้อติดตุ๊กแกหน่อยนะครับ แล้วก็ซื้อมาก็มาติด
ABS 4
พรมรองพื้นตรงนี้ได้
เซนเซอร์กันอีกด้วย
เวลาที่รถตากแดดเนี่ยมันจะไม่ร้อนนะครับ มันก็ยังช่วยลดริ้วรอยด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ
ของ
กล่องเก็บของด้านบนแบบมีฝาปิดนะครับ ให้ลูกค้าสามารถใส่กระเป๋าเงินกระเป๋าสตางค์ต่างๆนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลยังใส่ได้เลย นะครับแล้วก็ถัดมานะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับหรือมาตรวัดก็เป็นมาตรวัดแบบมาตรฐานนั่นเองนะก็มีการออกแบบตัวเลขใหม่ให้ลูกค้าเห็นชัดเจนขึ้นนะครับหน้าจอ MID ขนาด 3.5 นิ้ว สี monochrome มีให้พร้อมนะครับบ่งบอกเกจความร้อนอุณหภูมิความร้อนต่างๆนะครับ trip A trip B ความจุน้ำมันนะครับระยะทางคงเหลืออะไรประมาณนี้บอกหมดเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับก็เป็นสวิตช์ปรับตั้งค่านะครับตัวนี้จะเป็นหน้าปัดวัดรอบการทำงานของตัวเครื่องยนต์นะครับถ้าตำแหน่งเกียร์สูงรอบเครื่องยนต์ต่ำนะแต่ถ้าตำแหน่งเกียร์ต่ำรอบเครื่องยนต์สูงนะตัวนี้ก็เป็นหน้าปัดวัดความเร็วถัดมานะครับลูกค้าตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power แบบ rack and pinion นะแกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้นะครับโดยแปรผันกับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เป็นแบบ Twist and Telescopic ปรับระดับ ได้4ทิศทางดึงเข้าออกนะครับการปรับนะครับการปรับระดับก็จะมีก้านอยู่ด้านล่างนะครับลูกค้าสอดนิ้วเข้าไปแล้วดันลงมาลูกค้าก็สามารถปรับสูงต่ำของพวงมาลัยได้อย่างนี้เลยนะครับเวลาลูกค้าจะใช้งานนะไม่ได้ยากนะครับ แล้วก็ระบบควบคุมไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบ smart touch ทำให้ลูกค้าใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับพวงมาลัยนะครับไม่ใช่หุ้มหนังแท้นะมันจะเป็นวัสดุยูริเทน3ก้านนะแล้วก็บริเวณแป้นแตรนะครับมีการเล่นลวดลายให้นั่นเองแล้วก็ถัดมาสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงมีให้พร้อมนะลูกค้าสามารถใช้เพิ่มความดังลดความดังเปลี่ยน track นะครับ track ก่อนหน้าถอนไปนะครับก่อนหน้าถัดไปได้นะตัวนี้เลือกโหมดนะแล้วก็ปิดเสียงต่างๆตัวนี้ระบบ hands-free นะครับเวลาลูกค้าเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนสามารถกดรับสายโทรศัพท์ได้เวลามีคนโทรเข้ามาหานะครับแล้วก็มีคำสั่งเสียงนะครับปุ่มวางสายแล้วก็ถัดมาระบบความบันเทิงนะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ถึง8นิ้วนะครับรองรับ Wireless Apple CarPlay Wireless Android Auto ได้แล้วนะถ้าลูกค้ามี Android นะครับก็ เชื่อมต่อได้ทันทีเลยนะครับไม่ต้องมีสายมาเกะกะแล้วนะง่ายดายไหมล่ะ และก็สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาใหม่นะครับก็คือระบบแสดงองศาทิศทางของล้อนะเวลาที่ลูกค้าหมุนล้อไปทิศทางไหนเนี่ยนะ มันก็จะแสดงตำแหน่งนั้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่ใหม่เลยนะครับก็เป็นพอร์ต USB Type C นะเวลาที่ลูกค้าใช้ iPhone 15 Android รุ่นใหม่ๆครับลูกค้าก็เสียบชาร์จได้แล้วนะครับแล้วก็ถัดมาระบบปรับความเย็นนะครับก็เป็นแบบ Full Mode 3 รูปแบบนะครับก็สามารถปรับทิศทางลมได้นะครับลมออกนะว่าจะออกช่องไหนนะอันนี้ออกใส่หน้าถ้าลูกค้าหมุนมาตรงนี้นะครับลมก็จะลงพื้นกับออกใส่หน้าของลูกค้านะถ้าหมุนตรงนี้นะครับได้ลงพื้นอย่างเดียวตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ลวดไล่ฝ้านะครับเวลาที่ฝนตกนะหรือทัศนวิสัยไม่ดีนะครับ ช่วงที่มีฝ้าขึ้นกระจกก็กดละลายได้นะครับสวิตช์ปรับความแรงของพัดลมแอร์นะครับสวิตช์เปิดปิดการทำงานของคอมเพรสเซอร์แอร์ครับถ้าไฟติดก็คือเย็นฉ่ำแน่แต่ถ้าไม่ติดนะครับเป็นลมแอร์ธรรมดาตัวนี้เป็นสวิตช์ปรับความเย็นของน้ำยาแอร์นะครับก็เหมือนเราปรับแอร์บ้านนะครับมี เย็นมีเย็นมากนะครับตอนนี้ก็เป็นสวิตช์เลือกแหล่งลมนะครับให้อากาศหมุนเวียนเนาะถ้าดันมาตรงนี้นะครับรับอากาศภายนอกเข้ามาแล้วก็มีระบบกรองอากาศภายในห้องโดยสารให้พร้อมนะครับ คอนโซลหน้าครับก็ออกแบบตามหลัก Miura Design ผสมกับ Sharp Horizontal Layer นะครับ ก็จะมีลวดลายให้พร้อมนะ แล้วก็ถัดมา Power Outlet 12 โวลต์มีให้พร้อมนะ ก็ถัดมานะครับ Passenger Airbag ครับก็คือไฟบอกการทำงานของ Airbag คู่หน้า เวลา Airbag ทำงานนะครับ มันก็จะ บอกให้รู้ว่าถ้าตำแหน่ง on ติดนะครับ ลูกค้าเสริมคาร์ซีทตรงนี้ เพราะว่าเรามีเด็กนะครับ เด็กนั่งข้างหน้านะครับ ลูกค้าก็สามารถที่จะเสริมคาร์ซีทได้นะครับแต่ จะต้องอยู่ตำแหน่ง on เสมอนะครับ ไฟจะต้องติดตำแหน่ง on นะ เวลามีคาร์ซีทถ้า off airbag นะครับ airbag ฝั่งนี้ทำงาน อันนี้ก็ทำงานพร้อมกัน นะครับ ดังนั้นนะครับ ให้อยู่ตำแหน่ง on นะดีสุดแล้ว เวลาที่พาเด็กๆมานั่งมันจะได้ไม่พองมาทำร้าย ให้เด็กได้รับบาดเจ็บได้นะครับ เพราะว่าแอร์แบ็กระเบิดเนี่ยมันสามารถ เกิดโอกาสบาดเจ็บสูงนะครับ แนะนำให้เปิดจากตำแหน่ง on ดีกว่า มีสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงช่องเก็บของด้านล่างนะครับ ถัดมานะครับระบบเกียร์นะครับ ก็มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเดินหน้านะครับ พร้อมเกียร์ overdrive 2ตำแหน่งที่เกียร์ 5 และเกียร์ 6 นะครับแล้วก็มี Genius Sport Shift ที่บริเวณแผงหน้าปัดด้วยนะครับทำให้ลูกค้าเปลี่ยนเกียร์ในรอบ และ ช่วงความเร็วที่เหมาะสมนั่นเอง แล้วก็มีแหวนยกให้นะครับ เวลาที่ลูกค้าจะเข้าเกียร์ถอยหลังนะ ลูกค้าจะต้องเหยียบแป้นคลัตช์ก่อนและยกขึ้นนะครับ ถ้าไม่เหยียบมันจะยกไม่ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเราไม่เหยียบคลัตช์จะเป็นอะไรครับ รู้ไหมครับ ถ้าไม่เหยียบคลัตช์เป็นการเข้าเกียร์หนึ่งนั่นเองนะครับ ถ้าจะเกียร์ถอยหลังต้องเหยียบคลัตช์เสมอนะ และก็ตัวนี้ที่วางแก้วน้ำมีให้พร้อมนะครับ คอนโซลกลางมีฝาปิดให้พร้อมเลยนะครับ คอนโซล หน้านะครับ ด้านบนนี้มีกล่องเก็บของให้พร้อมสรรพนะครับ ลูกค้าสามารถใส่เอกสารที่ต้องการได้ ด้านล่างนะครับ มี กล่องเก็บกระเป๋าคู่มือนะครับ สมุดรับประกันต่างๆ ทุกวันนี้ไม่มีสมุดรับประกันแล้วนะมีแอป My Isuzu แล้วก็ จบให้เลยนะ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดถุงลมให้พร้อมนะครับ กระจกมองหลังนะครับ ปรับลดแสงสะท้อนได้ครับ เวลาปกติการปรับจะต้องชี้ออกไปครับ ถ้าเวลาลดแสงสะท้อนผลักเข้ามา ไฟอ่านแผนที่มีให้พร้อมนะครับเนี่ยครับลูกค้า นี่มีกล่องเก็บแว่นตาให้พร้อมครับลูกค้า ม่านบังแดดคู่หน้านะครับ มีที่สอดนามบัตรให้พร้อมนะครับ เฉพาะฝั่งผู้ขับขี่นะ แล้วก็มีกระจกแต่งหน้าให้พร้อมเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ไม่มีไฟนะครับ นี่ครับ พี่ให้ดูนะครับ พี่โนบิตะเปิดให้ดูนี่ครับ มือจับ Assist Grip 3 ตำแหน่งครับผม สำหรับจุดขายระบบความปลอดภัยมีดังนี้นะครับ จุดขายเป็นรถครอบครัวนะครับ ในเรทราคาไม่สูงมากนะครับ พาครอบครัวไปเที่ยวได้เลย หรือจะไปเปิดท้ายขายของนะครับ ตามตลาดนัด นะครับ ตัวเกรด L เนี่ยนะครับ มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเลย แต่ถ้าเป็นตัวเกียร์อัตโนมัติระบบความปลอดภัยจะครบชุดกว่านะครับ แต่ขาดแค่สัญญาณการขโมยแค่นั้นนะครับ เลือกได้นะครับทั้งเกียร์ธรรมดาทั้งเกียร์ออโต้ตามความเหมาะสมของลูกค้าเลยนะครับ โดยระบบความปลอดภัยที่มีมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรก ABS ระบบช่วยกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพื่อให้สัมพันธ์กับน้ำหนัก ระบบ เพิ่มแรงเบรก VA ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก VOS สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติ ESS แป้นเบรกและแกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้ แอร์แบ็กคู่หน้า2จุดแบบ SRS คานเหล็กนิรภัยด้านข้างเพื่อความปลอดภัยนะครับ ระบบไฟหน้า Follow Me Home ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบฮาโลเจน กล้องมองภาพขณะถอยจอดด้านหลังแบบ Built-in นะครับ เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าแบบ ER ยึด3จุดพร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงดึงอัตโนมัติสำหรับเบาะคู่หน้า แล้วก็ระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารคู่หน้านะครับระบบไฟหน้า Follow Me Home กล้องมองภาพขณะถอยจอดแบบ Built-in มีให้พร้อมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ซื้อ Super Thanks ให้กับพี่โนบิตะด้วยนะครับ แล้วพบกับพี่โนบิตะใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ